ราคารับซื้อข้าวเปลือกเจ้าครับที่ความชื้นร้อยละสิบห้าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอยู่ที่ตันละ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทครับส่วนความชื้นร้อยละยี่สิบห้าอยู่ที่ตันละ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทครับด้านนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยบอกว่าราคาข้าวเปลือกปีนี้ครับถือว่าตกต่ำสุดในรอบสิบปีนะครับชาวนาขายข้าวได้เพียงตันละ สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทครับสำหรับข้าวความชื้นสูงแล้วก็เห็นว่าการประกาศระงับการนำเข้าข้าวของฟิลิปปินส์จะยิ่งกดดันราคาข้าวในประเทศให้ต่ำลงไปอีกซ้ำเติมราคาข้าวอาจจะทำให้ชาวนาต้องทิ้งอาชีพเพราะรายได้ไม่พอกับการใช้หนี้ครับ ขณะที่อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนะครับบอกว่ากรณีฟิลิปปินส์ระงับนำเข้าข้าวจะกระทบเวียดนามเป็นหลักแต่ไทยก็กระทบเหมือนกันครับแม้ไทยจะส่งออกไปฟิลิปปินส์ในปริมาณไม่มากประมาณ สามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกข้าวทั้งหมดของไทยนะครับจึงได้แจ้งผู้ประกอบการแล้วรวมถึงเตรียมหาตลาดใหม่รองรับครับเชื่อว่าจะไม่กระทบกับเป้าส่งออก เจ็ดจุดห้า ล้านตันครับ
ทางกรมค้าต่างประเทศนะคะกระทรวงพาณิชย์เราก็ยังมีแผนในการที่จะช่วยผู้ประกอบการนะคะในการที่จะไปส่งออกในตลาดอื่นๆให้ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่น การเจรจาข้าว จี ทู จี นะคะระหว่างไทยกับจีนนะคะที่ยังมีปริมาณที่คงเหลือกันอยู่อยู่อีก สองแสนแปดหมื่น ตันเนี่ยนะคะก็จะพยายามปิดดีลให้ได้ภายในปีนี้นะคะแล้วก็จะมีตลาดข้าวขาวแล้วก็ข้าวนึ่งนะคะที่เป็นตลาดศักยภาพนะคะที่เราได้ ไปรื้อฟื้นมาเมื่อตอนต้นปีนะคะที่ เซาท์แอฟริกานะคะก็ยังมีความต้องการเพิ่มขึ้นอยู่นะคะก็จะมีทั้งบังคลาเทศอิรักแล้วก็ประเทศตลาดใหม่ๆเลยก็คือซาอุดิอาระเบียค่ะที่เรากำลังจะพยายามติดต่อแล้วก็ไปเจรจาเพิ่มเติม
ร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยระบุค่ะว่าแม้ฟิลิปปินส์จะนำเข้าข้าวจากไทยไม่มากปีละไม่เกิน สองแสน ตันแต่ก็มีผลกระทบกับราคาข้าวในตลาดโลกค่ะเพราะว่าฟิลิปปินส์นำเข้าข้าวเวียดนามปีละ สี่ล้านตันเพราะฉะนั้นการไม่สามารถส่งออกไปฟิลิปปินส์ได้ก็อาจจะทำให้เวียดนามลดราคาข้าวเพื่อขายในตลาดอื่น
ก็ราคาตลาดโลกมันต้องลงอ่ะนะ
ค่ะ
เพราะว่า ฟิลิปปินส์เขาซื้อข้าวจากเวียดนาม <coughs> เยอะอะนะ
ค่ะ
กว่าเกือบครึ่งหนึ่งเขาส่งออกของเวียดนามนั้นไปฟิลิปปินส์นะ
ค่ะ
ถ้าฟิลิปปินส์เขาปิด ก็แสดงเวียดนามต้องหาตลาดอื่น และสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือตอนนี้ก็ต้องลดราคาตอนนี้ราคาในประเทศเขาลงแล้วนะ ซึ่งเพราะฉะนั้นของไทยเราก็ต้องดูแล้วว่า
ค่ะ
<coughs> ต้องลงตามเขาไหม
ร้อยตำรวจโทเจริญระบุค่ะว่าราคาข้าวขณะนี้ถือว่าต่ำที่สุดในรอบหลายปีข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ราคาตันละ สามร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันขณะที่ปีที่แล้วยังอยู่ที่กว่า หกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะคะและประเมินว่าราคาข้าวไทยในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้จะยังไม่สดใสค่ะ
การส่งออกข้าวในช่วง หก เดือนแรกปีนี้ครับไทยส่งออกได้ สามจุดเจ็ดสาม ล้านตันนะครับลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยข้าวขาวส่งออกได้ หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านตันครับลดลงมามากที่สุด สี่สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับการประกาศระงับการนำเข้าข้าวของฟิลิปปินส์ หกสิบ วันเพื่อบรรเทาผลกระทบจากราคาข้าวเปลือกตกต่ำในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวในประเทศครอบคลุมเฉพาะข้าวขัดสีทั่วไปและข้าวขัดสีคุณภาพดีครับกระทรวงเกษตรฟิลิปปินส์รายงานนะครับบอกว่าตอนนี้ตลาดข้าวในประเทศกำลังเผชิญแรงกดดันจากการนำเข้าข้าวราคาถูกส่งผลให้ผู้ค้าข้าวบางรายครับรับซื้อข้าวเปลือกจากเกษตรกรในราคาต่ำสุดเพียง แปดถึงสิบ เปโซต่อกิโลกรัมซึ่งต่ำกว่าต้นทุนการผลิตนะครับที่อยู่ระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ เปโซต่อกิโลกรัมโดยเกษตรกรครับบอกว่าสาเหตุหลักมาจากการทะลักเข้ามาของข้าวนำเข้าราคาถูกครับ